พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ในช่วงจังหวะที่เฝ้ารอเรื่องของผลการประชุมเฟดนะคะ การกำหนดกลยุทธ์ในการเทรดทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็สหรัฐคุณปิงมีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ผมว่าเราสามารถ long call ได้ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่อง First Republic มันจบไปละ อาจจะมีเรื่องใหม่เข้ามาก็เป็นเรื่องของตัว Debt Ceiling นะ แต่ว่ายังไม่น่าจะแรง นะครับ แต่ทีเนี้ยเอ่อช่วงวันนี้คือคือวันพรุ่งนี้มันจะมีเรื่องเฟดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้วยความที่มันมีเรื่อง First Republic มามันหมาดเนี่ย ผมเชื่อว่าเฟดก็จะไม่ ไม่กล้าออก มีโทนเสียงที่เป็นทางด้าน hawkish มากขึ้น ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเงียบๆ เขาก็จะไม่พูดมากนะเพราะไม่อยากจะทำให้ตลาดตกอกตกใจอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะค่อนข้าง
ค่ะ
firm กับตลาดว่าทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยสิ้นสุดขาขึ้น นะครับแย่ที่สุดก็คือคงดอกเบี้ยนานแต่เขาก็จะไม่ได้พูดว่าจะไปลดดอกเบี้ยอะไรเมื่อไหร่ดังนั้นตลาดน่าจะตอบรับในทางที่ดีมากกว่านะครับน่าจะได้เห็น buy on fact นะครับก็เน้นไปที่
ค่ะ
long call ตัวตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับส่วนในบ้านเราเองเนี่ย เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นสัปดาห์แห่งการเซื่องซึมแล้วก็หลุดลงมานะครับสัปดาห์นี้อาจจะได้เห็นการเคาน์เตอร์กลับขึ้นไปสองวันทำการน้อยก็จริงเนี่ยแต่ว่าตลาดมันน่าจะมีแรงเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยแหละก็เน้นไปทางด้าน long call ใน เซ็ต ห้าสิบ ก็ดูได้เปรียบนะครับทั้งในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ ไม่น่าจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดผันผวนสูงนะคะ เฟดต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะคะ
ครับ
ส่วนตลาดหุ้นไทยก็เรียกว่าก็เล่นเชิงบวกในกรอบแคบๆนะคะ
ครับครับ
ค่ะใช่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ สำหรับกลยุทธ์เช้านี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ ก็ตลาดหุ้นไทยก็คือเทรดกันแค่สองวัน แต่ว่าก็เน้นในฝั่งของการขยับขึ้นมากกว่านะ เพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ต้องมีการฟื้นตัวดีดกลับเด้ง rebound บ้างนะคะ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็รอผลผลการประชุมของเฟดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการส่งสัญญาณอะไรจนก่อให้เกิดความผันผวนสูง แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ในแง่ของแนวโน้มนะคะ คุณบิงวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวกค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นะคะ ก็เป็นการเล่นนะคะ ในฝั่งของขา long นะคะ โดยเฉพาะตลาดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ก็สามารถ long call เอส พี เอ็กซ์ ได้นะคะ สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Mercury ได้นะคะ ก็มีหลายซีรีส์ให้เลือกยกตัวอย่างเช่น เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามศูนย์หก ซี ค่า Gearing สิบหกจุดแปด Sensitivity สองจุดแปดแปด นะคะ รวมไปถึงตลาดอื่นๆในฝั่งของสหรัฐด้วยสามารถเล่นไปในเทรนด์เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ นะคะ ก็ long call มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกยกตัวอย่างเช่น เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามศูนย์หก เอ ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดหนึ่ง Sensitivity แปดจุดหนึ่งหก นะคะ หรือแม้แต่ดาวโจนส์นะคะ ก็มีหลายซีรีส์ค่ะ เทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู สองแปด ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือก ยกตัวอย่างเช่น ดี จี ไอ สองแปด ซี สองสามศูนย์หก ดี ค่า Gearing สิบห้าจุดหนึ่ง Sensitivity ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะคะ ท่านนักลงทุนสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ผ่าน ค่าย สองแปด Macquarie ได้ค่ะ เลือกหมายเลข สองแปด นะคะ นอกจากตลาดสหรัฐแล้วยังมีตลาดหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ รวมไปถึงตลาดในฝั่งของต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นฮ่องกงด้วยนะคะ รวมถึงหุ้นรายตัวของฮ่องกงด้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีหลากหลายแบบนะให้ท่านเลือก นะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะ เจาะลึกนะคะในส่วนของการเทรดได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถติดตามได้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตรงบริเวณข้างจอได้เลยนะคะ หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ